ชาวราศีมังกรทุกท่านในช่วงนี้เราก็ได้ผ่านเดือนเมษายนเข้ามาครึ่งเดือนฝ่าแล้ว บางท่านก็มีโชคมีลาภบางท่านก็อาภัพอับโชค ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคล การที่เราทุกคนนั้นได้รับบทเรียนกันมาเหมือนกัน ก็เปรียบเสมือนกับเป็นแรงบันดาลให้เรานั้นลุกขึ้นมาต่อสู้กันใหม่ โบราณท่านว่าต้นไม้ล้มนั้นก็ข้ามได้แต่ถ้าหากว่าคนล้มนั้น ก็ขออย่าให้ท่านไปข้าม บางคนเคยจนมาแล้ว นับไม่ถ้วน บางคนนั้นก็ กลับมาร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีได้ก็มีอยู่มากมายชาวราศีมังกรทุกท่านนั้น ก็ขอให้ท่านได้มีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้กับชีวิตกันต่อไป ชาวราศีมังกรภายในช่วงของเดือน พฤษภานี้นั้น ก็จะมี ข้อที่ต้องระวังอยู่บ้าง บางรายชาวราศีมังกรนั้นต้องระวัง อีกหลายอย่างอาจจะโดนคนหลอกลวงโดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพนั้นอาจจะมาพูดจา ให้เราหลงกลบางท่านถึงกับเสียเงินเสียทองก็มีก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้บางท่านนั้น ชาวราศีมังกรช่วงของเดือน พฤษภาคมนั้นให้ระวัง บ้านใกล้ชิดติดกันอาจจะมีการลุกล้ำเขตแดนหรือว่าจะมีเรื่องมีราวในเรื่องที่ทางหรือทางเข้าทางออกนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ อาจจะมีปากมีเถียงกันได้บางครั้งบางคราว เรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นระวังเขาไว้ในเรื่องการเจ็บป่วยอีกเช่นเดียวกัน บางท่านนั้นอาจจะเกิดการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของสุขภาพ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นคอยระมัดระวังไว้ให้ดีสำหรับคนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวถ้าหากว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ขอให้ท่านระวังท่านอาจจะเจอ รักที่มาหลอกลวงเราก็ได้หรืออาจจะมาเจอคนที่คิดไม่ซื่อตรงกับเราก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นระวังเขาไว้ ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น เรามาดูในด้านของความดีๆกันบ้างของชาว ราศีมังกรกันบ้างภายในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสพบกับความสำเร็จอีกหลายๆอย่างรวมถึงในด้านของการงานการเงิน โชคลาภความรักและสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมนั้นในด้านของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น ก็ขอให้ท่านตั้งใจทำให้ดี ท่านจะทำแล้วก็จะมีความสำเร็จ จะมีโอกาสที่จะมีงานต่อยอดไปอีกหลายๆอย่าง อีกหลายๆสาขาอาจจะเป็นงานที่เรียกว่า ต่อยอดต่อแขนงไปจะมีถ้าหากว่าเราทำเกี่ยวกับงาน ส่วนตัวของเรานั้นก็จะมีความรุ่งเรืองก้าวหน้าไปอีก ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ งานของบริษัทก็จะมีเพื่อนฝูงอีกมากมาย ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับว่ารับรับราชการ ก็จะมีเจ้านายของท่านนั้นคอยช่วยเหลือ ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าหากว่าท่านเป็นนักพูดนักพากย์นักแสดง ท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง บางท่านทำงานเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆก็ถือว่าในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดี จะทำอะไรก็เป็นกอบเป็นกำจะมีงานเข้ามาหาท่าน ที่เรียกว่าเราไม่ต้องรองาน งานทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมารอเราก็ได้ เราอาจจะทำไม่ทัน งานในช่วงนี้ก็ถือว่าเดินหน้าอยู่มากๆ จะทำอะไรก็มีชื่อมีเสียง ชาวราศีมังกรทุกท่านนั้น ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปของเราแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ก็ได้โปรด ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆ ที่อยู่ในราศีเดียวกันกับเราจะได้รู้ทันเหตุการณ์และจะได้แก้ไขทันเหตุการณ์ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้าง การเงินในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน มีธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นการที่เรียกว่าดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดบางท่านนั้นก็ทำการค้าขายภายในช่วงนี้ ก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมาย จะทำให้ท่านนั้นขายดิบขายดี เรียกว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ จะเป็นโอกาสที่ดีมากก็ขอให้ท่าน ตัดสินใจทำได้เลยในด้านของโชคลาภภายในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรก็ จะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นัก เพราะว่าในเรื่องของโชคลาภนั้นยังอยู่ในช่วงอับอยู่ ให้พ้นจากเดือนเมษายนเข้าเดือนพฤษภาคมนั้นโชคลาภก็จะมีในช่วงนั้นก็ขอให้ท่าน ต่อสู้กันต่อไปชาวราศีมังกรนั้น จะ ทำอะไรในช่วงนี้จะมีคน นำพานำโชคนำลาภมาให้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมถ้าหากว่าท่านอยากจะได้อะไรหรือว่าท่านต้องการสิ่งอะไรในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้นท่านก็จะได้ ไม่ว่าท่านอยากจะได้รถหรือว่าได้บ้านหรือว่าได้ สิ่งของต่างๆในช่วงนั้นท่านก็จะได้เพราะว่าดวงของท่านจะดีในช่วงนั้นสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้จะแลดูห่างเหินกันอยู่บ้างก็เพราะในเรื่องของการงาน ที่ท่านได้ไปทำนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้มาเจอเจอเท่าไรนักในช่วงนี้ต่างคนก็ต่างแยกกันไปทำงานเพราะว่างานทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นงานจำเป็นที่ท่านจะต้องทำ เพราะว่าท่านจะได้เงินเอามาหมุนเวียนในครอบครัวของท่าน บางท่านนั้นก็ไปทำงานต่างจังหวัดบางท่านก็ไปทำงานนอกสถานที่นานๆก็จะมาเจอมาเจอกันสำหรับท่านที่ ยังเป็นโสดนั้นคุณยังคงจะยังไม่คิดที่จะมีคู่ครองในช่วงนี้เพราะดูแล้วท่านยังชอบสนุกหรือว่ายังชอบเที่ยวอยู่กับเพื่อนๆฝูงๆ ท่านยังชอบสนุกยังรักเที่ยวอยู่ท่านจึงไม่คิดจะมีคู่ในช่วงนี้ท่านจึงคิดว่าอยู่เป็นโสดจะสบายดีกว่าสำหรับ ต่อไปนี้ก็ถ้าหากว่าท่าน ผู้ใด ที่ยังเป็นโสด หรือว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ขอให้ท่านฟังคลิปของเราแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในด้านของสุขภาพในด้านของสุขภาพในช่วงนี้ในช่วงของเดือน พฤษภาคมนั้นก็ให้ท่านระวังกันไว้บ้าง ในเรื่องของ โรคประจำตัวอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านได้ไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวานหรือว่าปวดแข้งปวดขาสำหรับท่านที่มีอายุมากก็ให้ท่านระวังในด้านการเดินการเหินนั้นอาจจะมีการลื่นล้มหรือว่า พลาดพลั้งไปจะทำให้ท่านนั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อกันได้ก็ขอให้ท่านระวังกันไว้ในช่วงของเดือน พฤษภาคมนั้น ชาวราศีมังกรในช่วงต่อไปนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังในเรื่องการใช้รถใช้ถนนจะเป็นสำคัญหากว่าท่านประมาทท่านจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทท่านก็จะไม่พบเจอกับสิ่งที่เลวร้ายนั้นได้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่าน จะทำอะไรก็ขอให้ท่านอย่าประมาทเป็นเด็ดขาดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ไม่เกิดขึ้นกับตัวของท่านก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่าน ที่เข้ามาฟังคลิปของเราในช่วงสงกรานต์แล้วนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนจะนึกคิด สิ่งไรก็ให้ท่าน ได้ดังใจที่ท่านนึกท่านจะนึกอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้สิ่งของต่างๆก็ได้ในช่วงสงกรานต์แล้วนี้ต่อจากนี้ไปจะมีโชคมีลาภสำหรับชาวราศีมังกรทุกท่าน ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอขอบคุณล่วงหน้า ครับสวัสดีครับ